กำลังสนุกเลย ฝนไม่น่าตกลงมาเลย
ใช่พี่ธาร กำลังสนุกเลย ฝนตกลงมาทำไมก็ไม่รู้
เดือนก่อนยังร้อนอยู่เลย ตอนนี้ฝนมาตกได้ไง เฮ้อ
เด็ก ๆ รู้ไหม ทำไมถึงต้องมีฤดูกาล แล้วฤดูกาลสำคัญยังไง การเกิดฤดูกาล เกิดจากโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยมีแกนของโลกเอียง 23.5 องศา ในฤดูร้อนโลกเอียงขั้วโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์ ทำให้ซีกโลกเหนือกลายเป็นฤดูร้อน และซีกโลกใต้กลายเป็นฤดูหนาว 6 เดือนต่อมาโลกโคจรไปอยู่อีกด้านหนึ่งของวงโคจร โลกเอียงขั้วโลกใต้เข้าหาดวงอาทิตย์ แกนของโลกเอียง 23.5 องศา คงที่ตลอดปี ทำให้ซีกโลกใต้กลายเป็นฤดูร้อน และซีกโลกเหนือกลายเป็นฤดูหนาว การเกิดฤดูกาลทำให้ทุกบริเวณของโลกจะมีทั้งหมด 4 ฤดู ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว อย่างไรก็ตามพื้นผิวของโลกมีสภาพแตกต่างกัน เช่น ภูเขา ที่ราบ ทะเล มหาสมุทร ซึ่งมีอิทธิพลต่อสภาพลมฟ้าอากาศ ประเทศไทยตั้งอยู่บนคาบมหาสมุทรอินโดจีน ขนาบด้วยมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ จึงตกอยู่ในอิทธิพลของลมมรสุม ทำให้ประเทศไทยมี 3 ฤดูดังนี้ 1. ฤดูร้อน ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกลางเดือนพฤษภาคม 2. ฤดูฝน ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมถึงปลายเดือนตุลาคม 3. ฤดูหนาว ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์